สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ สรุปดราม่าเลยละกันนะวันนี้รวบยอดเลยสำหรับแสงทองฟินแลนด์นะครับ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองนะครับ ก็คือเขาเป็นสามีภรรยากัน และตอนนี้ก็มีประเด็นดราม่านะครับ ทั้งสองคนเนี่ยกว่าจะมาเป็นคู่สร้างคู่สมเนี่ยก็ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนาะร่วมสร้างอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์มาด้วยกันนะครับ ทางบิ๊กทิติวุฒิเนี่ยเขาก็เติบโตมาที่อุดรธานีนะครับ เติบโตมากับย่าของเขาแหละ พออายุ 15 ปีก็ย้ายไปอยู่กับแม่ที่ฟินแลนด์ แล้วก็แม่เลิกกับพ่อเขาตั้งแต่เขายังเด็ก แล้วเขาก็แต่งงานใหม่กับชาวฟินแลนด์นะครับที่ฟินแลนด์บิ๊กเรียนต่อเป็นผู้ช่วยพยาบาลระหว่างนั้นเขาก็เปิดเพจและช่อง YouTube บ่าวอุดรพาเพลิน อัปโหลดคลิปแรกคือกินยำปูม้านะเรียกได้ว่ามีแฟนคลับมากมายที่ชื่นชอบความเป็นหนุ่มน้อยหน้าตาสดใสแดนอีสานคนนี้นะครับ แล้วก็มีวันหนึงเนี่ยแฟนคลับแซวว่าบิ๊กเนี่ยพูดจาฉะฉานเหมือนผู้ใหญ่บ้าน นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับทำให้บิ๊กเนี่ยได้ฉายาว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับบิ๊กมีแฟนคลับนะเยอะมากมายแล้วก็บิ๊กเป็นแฟนคลับของหมอลำสาวคนหนึ่งเธอชื่อว่าแพรวพราวแสงทอง นี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะ เป็นเจ้าของคณะหมอลำแพรวพราวแสงทองตอนอยู่ฟินแลนด์บิ๊กฟังเพลงของแพรวพราวทุกวันเลยนะรู้หรือเปล่า พอฟังมากๆฟังมากๆก็เกิดเป็นความรักนะครับ แพรวเนี่ยเธอเป็นหมอลำสู้ชีวิต เธอใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วสุดท้ายเธอก็ได้มีสังกัดแล้วก็มีวงของตัวเองนั่นเองนะครับ หลังจากที่ติดตามแพรวพราวมานาน 3 ปีเนี่ยจึงขอให้ช่วยไปบอกแพรวให้รับ add Facebook หน่อย นั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะครับทำให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันตั้งแต่นั้นมานะ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ก็คือไกลขึ้นไกลขึ้นไปเรื่อยๆจนกลายเป็นแฟนกันนะแล้วก็เป็นคู่รักกันนะ ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองคนก็ร่วมกันสร้างอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ ร่วมกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปนะครับนะแล้วก็พออยู่ไปนานๆก็มีปัญหาเรื่องของมือที่ 3 เกิดขึ้นนั่นแหละนะครับ แต่ทั้งสองคนก็ออกมาพูดนะ โดยหนุ่มบิ๊กเนี่ยพูดก่อนออกมาไลฟ์สดพูดระบายความในใจว่ามันเป็นการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทางแพรวก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ดีอะไรประมาณนั้นทุกคนมีดีมีชั่วมีอะไรปะปนกันไปนะ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ แต่ล่าสุดนะล่าสุดเลยได้ข่าวว่าทางแพรวพราวแสงทองเนี่ยจะไปหาหนุ่มบิ๊กแล้ว จะเข้าไปเคลียร์หรือเข้าไปเจรจาแน่นอนนะครับ งานนี้ได้กลับมาเป็นพ่อแม่ลูกสมบูรณ์แบบกันแน่นอนแฟนคลับว่ายังไงครับ ถ้าใครเห็นด้วยกับการกลับมาในครั้งนี้พิมพ์หนึ่งมานะครับ เพราะว่าเราก็อยากเห็นครอบครัวที่อบอุ่น อยากเห็นแสงทองฟินแลนด์อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็อยากเห็นอาณาจักรของแสงทองเนี่ยได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ แล้วก็ให้มีพ่อแม่ลูกครบ จบที่องค์กรขององค์กรแสงทองฟินแลนด์ที่เดียวนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ